เหนือคำบรรยายพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งเต็มดินอีกแล้ว
กำลังงามจ้ะพี่ อืม เนาะหมูใหญ่แห้งจ้ะ อันสาวจันแนมขออนุญาตเลือกเอาตะจูมนะจ๊ะพี่น้อง สองจูมเลย
พี่น้องเต็มแล้วบ่มีหมองใส่แล้วเนาะสาวจันแรม
จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านมาจ้ะต่อตาสอง อันนี้เห็นแล้วจะหมูหนึ่ง โอ้หลายใหญ่ห้างค่ะนำเลย
ก็แดงบอกพี่น้อง
เอาจูมพี่ก้อนมาต้น มาจูมก่อน
พอสองหมู่ติดกันเลยพี่น้องพูนน้องเพิ่นก็
จ้ะ น้องเอาหมูหนึ่งข้างหน้า
เห็นเห็นน้องหมู่หนึ่งทางฟังพุ่น
หมูแรกแหกมาด้วยจ้า
เอาแต่ดอกงามๆอืม
เอาตัวเดียวงามมา ขาวขาวอยู่พี่น้อง
อืม
ชมนะ โอ้ยจะอีหยัง
อืม
ง่ายถ่วงให้ใส่
อืมเพิ่นอยู่เด็ด
งามอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
อืม
ดอกนั้นเอาอยู่บ่
เอาบ่ได้ก็บ่ได้เอาเด้อเอาแต่แน
โอ้ขาหักบ่ดอก ขาเพิ่นเป็น
ขาเว้าเนาะ
ขาเบาๆ
อืม
ได้บ่เนาะดอก บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องมันนะ
อืมเอาแต่น้ำดึงแห้งสุด
แน่นแน่นเลยพี่น้องขาเพิ่น ดอกนี้แตกกับบ่าวต้นอ้าวดอก อะไรสิ เท่าบ่าวต้น
อืม
เท่า
เอาก็บ่ได้เอาเด้อ ขออภัยนำเด้อพี่น้องก็ก็ได้เลือกเนาะมันเอาบ่ได้อีหลีเนาะตาจันแล
จ้าเอาไปก็
อืม
เอาไปป่าดีกว่าเนาะให้เพิ่นเสียต่อไป
ครับ เพิ่นเสียต่อพี่น้องลางเที่ยเราเอาไปบ้าน
เอาไปจิ้มซื่อๆเนาะ
อืมเอาไปทิ่มครับมันล้างบ่ได้ก็ได้เอาทิ่มซื่อๆ
อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย ลมเบิด
น้ำเกียร์ลงบางน้อง สาม ลงเบิด ขามันอยู่ตื่นเนาะ
<laughs> ติดนิดเดียวขาเพิ่น
อืม หมู่แรกพี่น้อง เครื่องตา
เห็นละโงกขาวจ้ะพี่น้องหนึ่งจุ่ม เห็ดละโงกเหลืองจ้า บ่ค่อยเห็นเป็นหมู่นะว่าตัวเห็ดละโงกเหลือง
อืม เพิ่นก็เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มสีสิเบิดจักหน่อย ห่างๆกัน
เห็ดละโงกขาวจ้ะ หนึ่งจุ่มก็หนึ่งไข่
อากาศเป็นเราเอาเนาะตอนนี้
ว้าย
คือเอาเดี๋ยวปุ๊ ฮ้อนวืดวืดเชียวพี่น้อง
เอาร้อนเอาร้อน
เอาเฮ็ดอีกแล้ว
อ่ะ
คือว่าเอาฝนดู
อืม ฝนตกเห็ดก็ออกแล้วจ้ะพี่น้อง
อืม เหนือคำบรรยายพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งเต็มดินอีกแล้ว
อันเลือกคือเก่าล่ะจ้ะ
อืม
ได้แน่บ่ได้แน่สิละ
บ่ได้ก็บ่ได้เอาเด้อตาจันเลย ได้บ่ อืมเนาะ เต็มดินเลย แดงจึ้งครึ่ง ได้บ่ บ่ได้ก็บ่ได้เอาเนาะพูนเออสาวอยู่นั่นน่ะ
เด้
จูมจูมพูน เห็นไหม เอ้ จูมน้อยนะ <laughs> เอาเนี่ยคุณ คุณไปไหม
พี่
จูมไหม
พี่พี่จูมนี่พี่บ้าจุ
เออ โอ้ป้าโอ้พี่เห็นจูมแล้ว
เออเราต้นสูงเบิดเลยใช่ไหม
อืม
เอาถุงกันเนาะเอา
อืม
พ่อพาเอากระตามาเนาะบัดทีนี้บาต้น
เออเฝ้าเอาจูมมา
อืมจุ่มเพิ่นไหม
จุ่มงามอยู่ จุ่มเลยไปเลย อีกหนึ่งจุ่มเนาะ
เสตาก่อนเนาะ
อืม อืมจะผีไหมจุ่มไหม
อืมสีนี้แม่พี่น้องไป
อืมงาม
สองดอกจ้ะ
โอ้ย
กำลังงามแต่พี่น้อง นี่นะ
อืม งามคักอืม
สีไหม งามคักงามเนี่ย นะพี่น้อง
ดอกนั้นเฒ่าแล้วพี่น้อง
นอนเองแรง
อืม สองจูมเออว่าแม่ <laughs> หนึ่งจูม
หนึ่งจุ่ม
กับหนึ่งบ้านพี่น้อง แล้วบานเพิ่นแตกลายงาพี่น้องยามเอายามเฮาเอาไปลวกไปแกงนี่
สีดำเนาะ
สีดำเนาะถ้าเฮาเอาไปลวกเก็บไว้พี่น้อง ดำปึ๊ด
อืมมันด่างขาวๆ
อืม
พอจูมแล้วจ้ะพี่น้อง
จูมเป็นหมู่เลยเนาะตาจันแรม
จูมเป็นหมู่เลย สีซ้ำเนาะบาวตัวเนาะ
อืม
สีออกซ้ำๆ
ปลานี่จะจุงมาคนพี่น้อง เต็มกำมือ
อืมได้จูมแล้วบัดที่นี่
งาม
มาเด้อคนเอ้ย
<laughs>
<laughs> มาพอจูมแล้ว
หมู่เดียวกันนี่พี่น้อง หมู่นี่มันเป็นหมู่บ้าน <laughs> ว่าหันหมู่จูมเนาะสาวจันแรม
จ้ะ
บานก็กำลังงามๆอยู่พี่น้องท่านได้เฒ่าเด้
อ่อน
อืมได้เบิดคู่ดอกเลย
เฒ่าที่ว่าตัวเฒ่าบ่
บ่เด้ มาสิ เนาะ ก็หมู่เพิ่นอาจสิเฒ่าอาจจะนะ เติมฟัง
มันไปเลือกเอาเนาะหมู่
อืม
โอ้
สอง
สามดอก
สาม
สาม
<laughs> ไป เป็นรุ่นหมู่พุ่นเด้อว่าสิ ได้จักดอก บ่คือหรอกตาแนม อยู่บ่ ได้อยู่บ่
อืม
มันไม่ได้จับมันดอก
บ่ เอาพี่
อืม ก็จะได้ดอกเดียวของลุม
เอออุ้ย
งาม
น้ำ
บ่ได้เอาดอกเดียว
แข็งอยู่ได้บ่ต้นนี่
แข็งอยู่บ่
นี่
อืม ได้อยู่ครับ ดอกนึงอยู่นั่น ไม่ได้เอา
พี่น้องหมูใหญ่แห้งจ้ะ อันสาวจะแนมขออนุญาตเลือกเอาตะจุ่มนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้คงจะเอาไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปบ่ได้เฮาก็สิบ่เอาไปเนาะจ้ะเนาะ
อืม ครับเอาแต่ดอกงามๆเนาะ นี่ตาจะแนมนี่ร่มนี่กัน
ในเท่าใดก็เอา นี่บ่
โอ้ อืมงามด้วย
ขออนุญาตเอาแต่ดอกจุ่มๆนะจ้า
หลายอีหลีเลยพี่น้องอากลากเลยพี่น้อง
หลายแฮงพี่น้อง
อืม
คันแม่นเก็บเบิดนี่ก็คือสิสามตาพุ่นละจ้ะมองเดียว
อืมย่านอยู่คุณ คุณไหมอ๋อคุณ คุณ
อืม
อ๋อเดี๋ยวบาต้นสุดท้ายเบิ่งก่อน คุณพี่น้องเบิ่ง แต่อยู่หลีอยู่ในใบไม้บ่หน่อยเลยพี่น้อง
จ้า
จะจะรุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเราจะแนม
เอาจุ่ม สิเน้นจุ่มเนาะจ้ะเนาะ
มันจูมกับบานแข็งๆเนาะเราจะแนมบานงามๆ
จ้า ตะโพอีกก็มีบ่เอาดอกน้อยๆ
อืมน้อยๆก็ได้เอาขึ้น
น้ำไหล บาท
ใส่อีกอาจารย์แนม
อ่ะไปทางไหนก่อน
พี่พี่มาทางพี่
ไปที่บ่เอาเอาลุ่มขึ้นก่อนบ่ได้จ้ะจะเอาขึ้นมาทางเทิงขึ้น
นี่ ไปเปลี่ยนเริ่มเอาลุมก่อนเด้อพี่น้อง เริ่มอีกพี่น้อง โอ้ยชุดหนึ่ง มาอีกหนึ่งชุด งามงาม ตัวสีคนสีออกซ้ำๆนิดหน่อยเนาะแต่แนม
จ้ะ
บ่แดงสดคือจังช่วง ช่วงบ่หัน
อืม อืม
ไปข้างบน เบิ่งหน้าพี่น้อง กด
มาต้นไหม
ก็ฝากอยู่
คุณจุ่มหนึ่ง เอาจุ่มเนาะ
อืม
ได้เก็บจุ่ม
เอาบานเอาไว้ที่เสื้อเพิ่นพี่น้อง
นี่ก็
เออฮัด กองกันอันเนี้ย
เข้ามาข้างในพี่น้อง
อืม
ต้องเข้ามาเดินในพี่
คนเพิ่นบ่ใครเขาฮอดเนาะตาจะแนม
มันก็ดอยเนาะ
อืมดอยเพิ่นเลิก ใช่ไหม อีกจุ่ม ต้องจุ่มจุ่มนี่บ่ได้
คือมันก็บ่เอาเนาะบ่ต้น
อืมบ่ได้เนาะ บาง โอ้มันมันสองจุ่ม มันเป็นจุ่มเดียวกัน ได้บ่ บางสีงามๆจังหน่อย
ว่าเป็นนุ่มๆ
หมู่เดียวยังไม่หมดเด้อนี่พี่น้อง
แปด
อืม หลายอีหลีเนาะครับพี่น้อง สามจุ่มยังใส่ได้ ดอก ตรงนี้
เออ
ดอก
โอ้ยขาวดีค่ะพ่อตุ่มเลย
อืมอย่างนี้
จุ่มจุ่ม
เบิดพี่น้อง หมู่เดียวไหม ท่านนี่เบิดได้พี่น้อง
แล้วก็ โอ้จุ่มเหมือนงามงามว่ะ
หืม
อยู่หลังวาวตุ่นนะ
นี่บ่ ปาดเบิ่ง
อืมปวกกินกระฟอง ไปคัก โว้ยปวกกินขาเพิ่น
อยู่ใต้ไม้เด้เขาจะแนมดอกนี่นะ
ใส่
นั่นใต้ไม้ใหญ่ๆน่ะ นี่ยกติดกันนี่ลม นั่นเด้
ทางนี้อีก
กลับไปข้างหลังพี่น้อง อู้นเลยพี่น้อง
นี่ด่างขาวๆนี่เอาปึ๊ดเลยพี่น้อง ด่างขาว
อืม เป็นบ่ค่อยแก่ปานใด หลังเป็นขาว
บานก่อนไว้
อืม
<laughs>
มันแก่แดด แดดแรงมันก็เลยแก่แดด
นี่แบบคิม
งานอยู่บ้านนี่ดิได้บ่
ขาแล้วอันนี้ล่ะ
ขาเบาบ่
ขาเว้า โอ้
ฮัดลามเหมือนเบิ่งพี่น้องเอ้าไปแล่นเคลียร์เบิ่งกันนะ เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ คักแท้พี่น้อง ใส่ละ มันหมูอีกแล้ว
โอ้ย
เป็นตับเป็นตับเลยเนาะ
เอาดอกนั้นก็บ่นั่นบ่ตุน
อืม
งามดี
เออ
อืมสองดอก
อีกดอกหนึ่งใส่นะข้างใน เต็มนี่ก็ถ้าเต็มล้นต้านี่ก็สิได้ย่างออกไปเลยเนาะตาจะแลมเนาะ
อืม จ้า โอ้ใส่เนาะ
นี่ อันนี้ได้จักดอกบ่ตาจะแลม
จับปืนนะบ่ตุน
แข็งอยู่เลย ถ้าเพิ่งก็แตก
เอาไปเนาะ
ยังไม่หมดเด้อพี่น้อง
อืมบ่เอาดอก
อีแน่ๆอ่อนบ่
อันนั้นบ่เอาแล้วเนาะ
อืม
ไปใส่ตา สองจูมเลยเนาะ
เบิ่งอีกพี่น้องจูม
โอ้ ฟังนะนี่
อีกหนึ่งฝั่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้
ลาก
ย อ่ะ ขึ้นมาเป็นขบวน มันหยังเลย
ขาด
บ่แม่น นี่แม่เกิดเพื่อนหัวกันแม่
อืม
แม่นี่ให้รถตั้งอยู่ข้างบนนี่
อืม พี่น้องมันเกิดเทิร์นกันจังซั่นบ่
อืมจะหยิก
มันเกิดซ้อนกันเนาะ
<laughs>
ไงครับ
ไงครับ โบ จุ่มนี่นะพี่น้อง
อย่างไง พี่น้องเต็มแล้วบ่มีหม่องใส่แล้วเนาะสาวจันแรม
จ้า
โอ้ยก็สิได้ย่างกลับเลยล่ะพี่น้อง
สิย่างกลับเลย
อืม
คนมารุ่นก็เขาเจ้าสิได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิได้ย่างออกเลยพี่น้องเข้ามาไกลเติบเนาะสาวจันแรม ก็สิ ไปล่ำลา พี่ลาน้องก็อยู่นี่ล่ะเนาะสาวจันแรมก็
จ้า
ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
จ้า
ก็สำหรับคลิปนี้กับตาที่สองนี่ก็เต็มไปแล้วก็ ลาก่อนละ
จ้า
สวัสดีครับผม
จ้า
ไปพี่น้องเฮา ไปสาวจันแรม